ในผู้ป่วยโรคหัวใจ มียาบางอย่างที่สามารถทำให้อายุยืนขึ้นได้ หนึ่งในนั้นก็คือ ยาต้านการแข็งตัวของเลือด เพื่อนๆคนไหนกินอยู่บ้างครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DRK Channel กับผมหมอเต้กิจจาครับ หลายคนคงเคยได้ยินคำว่า ยาละลายลิ่มเลือด แล้วมันต่างจากยาต้านการแข็งตัวของเลือด กับยาต้านเกล็ดเลือดยังไงนะ ยาละลายลิ่มเลือดเป็นชื่อกลุ่มยาครับ โดยชนิดรับประทานแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ ได้แก่อันแรกคือ ยาต้านการแข็งตัวของเลือด และอันที่2คือยาต้านเกล็ดเลือดครับ
Okay.
1. ยาต้านเกล็ดเลือด ยาต้านเกล็ดเลือดที่เรารู้จักกันดีก็คือแอสไพรินและโคพิโดเกลครับ สำหรับยาอื่นๆที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็ได้แก่พราซูเกลและทิกากิลอ 2. ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ยาต้านการแข็งตัวของเลือดจะเป็นพระเอกที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ โดยเราจะมารู้ว่า 8 สิ่งที่ต้องรู้เมื่อกินยากลุ่มนี้มีอะไรบ้าง 1. ยาบางตัวต้องเจาะเลือดดูค่า INR เพื่อปรับระดับยา ยาต้านการแข็งตัวของเลือดมีกลุ่มย่อยๆอยู่ 2 กลุ่มครับ โดยตัวแรกก็คือยาวอร์ฟาริน ยาวอร์ฟารินเป็นยาต้านการแข็งตัวของเลือดชนิดมาตรฐาน มีใช้กันมานานมาก โดยการออกฤทธิ์จะออกฤทธิ์ต้านการทำงานของวิตามินเค มีข้อดีก็คือออกฤทธิ์ได้กว้างขวาง ใช้รักษาได้หลายโรคไม่ว่าจะเป็นโรคลิ้นหัวใจตีบ หลังผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจ รวมถึงการรักษาก้อนลิ่มเลือดขนาดใหญ่ในหัวใจด้วยครับ อย่างไรก็ดียังมีข้อจำกัดในการใช้ยาบางประการ คือจะต้องเจาะเลือดเพื่อดูระดับการแข็งตัวที่เราเรียกว่า INR เป็นระยะครับ และยาวาฟารินยังมีฤทธิ์ต้านหรือว่าเสริมฤทธิ์กับยาหลายตัว โดยเฉพาะยาที่ออกฤทธิ์ผ่านตับและเอนไซม์ไซโตโครม P450 รวมถึงอาหารหลายประเภทก็ยังรบกวนการดูดซึมยาอีกด้วยครับ ยาละลายลิ่มเลือดรุ่นใหม่ NOAC ยาละลายลิ่มเลือดรุ่นใหม่ที่เราเรียกว่ากลุ่ม NOAC มีข้อดีกว่ายาวาฟารินก็คือเราไม่ต้องเจาะดู INR ครับ ในปัจจุบันประเทศไทยมี NOAC อยู่ 4 ตัว ได้แก่ ดาบิกาแทน ไรวาร็อกซาแบน อะพิซาแบน และอิดอกซาแบนครับ ดาบิกาแทนจะออกฤทธิ์ต้านการแข็งตัวของเลือดที่ทรอมบินโดยตรง ส่วนอีก 3 ตัวที่เหลือจะออกฤทธิ์ยับยั้งโปรตีนช่วยการแข็งตัวของเลือดที่ชื่อว่า Factor 10A ครับ ข้อบ่งใช้ของยาละลายลิ่มเลือด ยาละลายลิ่มเลือดมีข้อบ่งใช้หลายประการเลยครับ ได้แก่โรคหัวใจห้องบนสั่นพริ้ว ที่เราเรียกกันว่าโรค AF เพื่อที่จะป้องกันการเกิดลิ่มเลือดอุดตัน และยังใช้รักษาภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำ เช่น ที่ขา หรือว่าในปอดก็ได้ครับ และยังสามารถใช้ป้องกันการเกิดลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำสำหรับผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อตะโพกหรือว่าข้อเข่าได้ด้วยครับ วิธีรับประทานยาละลายลิ่มเลือด ยาละลายลิ่มเลือดมีทั้งกินแบบวันละครั้ง และก็กินแบบวันละ2ครั้งนะครับ สำหรับยาที่กินวันละครั้ง ตัวแรกคือยา Warfarin ครับ โดยยา Warfarin นิยมรับประทานก่อนนอน เพื่อไม่ให้อาหารรบกวนการดูดซึมยาครับ สำหรับยาอีก2ตัวที่รับประทานวันละครั้ง คือยาไลวารอกซาแบน และยาอีด็อกซาแบน ยาที่กินวันละ2ครั้งมี2ตัว ก็คือยาดาบิกาแทน และก็ยาอะพิซาแบนครับ อาการเตือนที่ต้องรีบมาพบแพทย์ทันที ข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะแม้ยาละลายลิ่มเลือดจะมีประโยชน์มากมายหลายประการ และทำให้เราอายุยืนขึ้น แต่หากเพื่อนๆมีอาการเตือนเหล่านี้ ต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษาครับ ภาวะเลือดออกผิดปกติ หากเพื่อนๆมีจ้ำเลือดหรือรอยฟกช้ำใหญ่ผิดปกติ โดยเฉพาะเมื่อไม่ได้กระทบกระแทกอะไร แต่ก็ดันมีจ้ำเลือด หรือว่ามีเลือดไหลไม่หยุด มีเลือดกำเดาไหล มีเลือดออกตามไรฟันมากผิดปกติ หรือว่าในเพื่อนผู้หญิง ถ้ามีประจำเดือน หรือตกเลือดมากทางช่องคลอด รวมถึงการมีปัสสาวะเป็นเลือด อุจจาระมีสีดำ หรือว่ามีเลือดปน หรือว่ามีอาการสงสัย ภาวะเลือดออกในสมอง เช่น ปวดหัวรุนแรง คลื่นไส้อาเจียน เดินเซ ซึม ชัก หมดสติ หรือว่าอ่อนแรง รวมถึงหากมีการล้มหัวกระแทก หรืออุบัติเหตุรุนแรงที่ศีรษะ หากมีอาการเลือดออกผิดปกติแบบที่กล่าวมา เพื่อนๆ ต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วนที่สุดเลยครับ อาการลิ่มเลือดอุดตัน แม้เราจะกินยาละลายลิ่มเลือดอยู่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะปลอดภัยจากลิ่มเลือดอุดตัน 100% ดังนั้นหากมีอาการของลิ่มเลือดอุดตันในปอด สมอง หรือว่าในหัวใจ ก็ต้องรีบไปพบแพทย์เช่นกันครับ
Okay.
5. ข้อควรระวังของการรับประทานยาละลายลิ่มเลือด อาหารเสริมหรือยาบางชนิด รวมถึงยาสมุนไพร ยาหม้อ ยาลูกกร ยาชุด ยาต้ม หรือยาแผนโบราณบางอย่าง อาจมีผลต่อการออกฤทธิ์ของยาละลายลิ่มเลือดได้ ดังนั้นเพื่อนๆควรปรึกษาแพทย์ทุกครั้งก่อนจะกินยาอะไรเสริมนะครับ ตัวอย่างของยาที่เพิ่มฤทธิ์ต้านการแข็งตัวของเลือด ก็ได้แก่ ยาฆ่าเชื้อแก้อักเสบบางชนิด เช่น คาริโทไมซิน ยาฆ่าเชื้อรา เช่น คีโตโคนาโซล หรือว่าไอทราโคนาโซลครับ
Okay.
สำหรับตัวอย่างยาที่ลดฤทธิ์ต้านการแข็งตัวของเลือด ก็ได้แก่ ยากันชัก เช่น ยาคาร์บาไมซิปีน ยาฟีนิลโตอิน หรือว่ากลุ่มยาวัณโรค เช่น ยาไลแฟมปินครับ
Okay.
6. ควรเจาะเลือดเพื่อดูการออกฤทธิ์ของยาเป็นระยะ ผู้กินยาวอร์ฟารินควรเจาะดูการแข็งตัวของเลือดที่เราเรียกว่าระดับ INR เป็นระยะ โดยระดับที่ต้องการทั่วไปก็คือ INR ประมาณ 2-3 ครับ สำหรับเพื่อนๆที่กินยากลุ่ม NOAC ก็ไม่จำเป็นต้องเจาะดูระดับ INR แต่ก็ควรจะตรวจระดับความเข้มข้นของเลือด และระดับการทำงานของไตเป็นระยะนะครับ หากลืมกินยาควรทำอย่างไร ยาที่กินวันละ2ครั้ง คือยาดาพิกาแทน และยาอพิซาแบน หากเพื่อนๆลืมกินก็ให้กินได้ทันทีที่นึกได้เลยครับ แต่หากลืมนานกว่า 6 ชั่วโมง ก็ให้ข้ามมื้อนั้นไป แล้วก็กินมื้อถัดไปตามปกติ สำหรับยาที่กินวันละครั้ง ก็คือยาไลวร็อกซาแบน และยาอีด็อกซาแบน ให้กินทันทีที่นึกได้ว่าลืมนะครับ แต่หากลืมนานเกิน 12 ชั่วโมง ก็ให้ข้ามมื้อวันนั้นไป แล้วก็ให้กินมื้อของวันถัดไปตามเดิมได้ครับ 8. การเก็บรักษายา ข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมจะเน้นย้ำนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนชอบแกะยาออกมาจากแผง แล้วก็ใส่ไว้ในกล่อง อันเนี้ยผมแนะนำว่าไม่ควรแกะอย่างนั้นนะครับ ควรจะแกะก็เมื่อถึงเวลาที่จะกินยาเท่านั้น เพราะว่าแผงฟอยล์ยาทำมาเพื่อป้องกันยาไม่ให้ชื้นครับ รวมถึงเพื่อนๆไม่ควรเก็บยาไว้ในที่ร้อน แล้วก็ไม่ควรให้แดดส่องโดยตรงนะครับ สำหรับข้อควรระวังอื่นๆ ก็คือควรระวังอุบัติเหตุโดยเฉพาะต่อศีรษะ ดังนั้นเพื่อนๆก็ไม่ควรเล่นกีฬาที่กระทบกระแทก ได้แก่ฟุตบอล อันนี้ค่อนข้างอันตรายครับ รวมถึงถ้าเพื่อนๆไปพบแพทย์ หรือว่าทันตแพทย์ ก็ต้องแจ้งแพทย์ว่ากินยาละลายเลือดอยู่ แล้วก็ควรนำซองยาเพื่อไปให้แพทย์ดูด้วยครับ ว่ากินยาชนิดไหน เพราะว่ายาบางอย่าง เช่นยา NOAC หากเราไม่บอกแพทย์ แพทย์ก็จะไม่ทราบเลยนะครับ ว่าเรากินยานี้อยู่ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้างนะครับ ก่อนจากกันไปฝากช่วยกดติดตามช่อง DRK Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ